คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะมาดูหวยหุ้นนะคะตั้งแต่หุ้นนิเคอิช่วงเช้าไปจนถึงหุ้นช่วงดึกนะคะสามรัฐเลยนะคะของงวดประจำวันที่สองค่ะเพื่อนๆเป็นสูตรกำลังวันนะคะสูตรกำลังวันเรามาดูนะคะผลของวันที่หนึ่งกันก่อนเนาะนิเคอิช่วงเช้าไม่ทันนะคะทุกคนช่วงบ่ายนะคะนิเคอิช่วงบ่ายสี่ สาม สี่นะคะเพื่อนๆต้องให้เด่นที่เจ็ดและสอง สาม สี่เลขอยู่ในตารางนะคะเลขสามกับเลขสี่แต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนอันนี้หลุดนะคะไม่เข้าส่วนเจ็ด สี่นะคะเข้าตรงๆเนาะเจ็ด สี่เข้าตรงๆจีนช่วงเช้านะคะเจ็ด สี่ เจ็ดเข้าเป็นตัวกลับเนาะศูนย์ เก้าไม่เข้านะคะเพื่อนจีนช่วงบ่ายสี่ เจ็ด แปดไม่เข้านะคะสองตัวล่างสี่ ศูนย์เข้าเป็นตัวกลับเนาะมาดูห้างเส็งช่วงเช้านะคะห้า เจ็ด เจ็ดเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขเจ็ดนะคะก็เข้าเจ็ด เจ็ดเนาะแล้วก็เก้า เจ็ดด้วยนะคะสายวิ่งนะคะมาดูช่วงบ่ายค่ะแปด ศูนย์ ศูนย์ไม่เข้านะคะสอง ศูนย์เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆมีเจ็ด สี่นะคะนี่คืออีช่วงบ่ายแล้วก็ห้างเส็งช่วงบ่ายนะคะเข้าตรงๆเลยเนาะเพื่อนๆคะมาดูไต้หวันกันต่อนะคะหุ้นไต้หวันสอง สาม แปดนะคะไม่เข้าเนาะเก้า ห้าก็ไม่เข้านะคะเกาหลีนะคะหก แปด แปดไม่เข้าห้า แปดไม่เข้านะคะสิงคโปร์ค่ะเจ็ด สอง สามนะคะท่านไหนที่รูดสองนะคะเพื่อนรูดสองก็จะเข้าสอง สามนะคะเก้า ห้าไม่เข้าค่ะอินเดียมาสี่ แปด แปดมาตัวเดิมนะคะแปด แปดไม่เข้านะคะเนาะแล้วก็สองตัวล่าง เข้าเป็นตัวกลับนะคะมาดูอียิปต์ค่ะเพื่อนๆอียิปต์ศูนย์ สอง หนึ่งเพื่อนๆท่านไหนที่รูดสองนะคะก็เข้าสอง หนึ่งเนาะแปด ห้านะคะไม่เข้านะคะ เยอรมัน เจ็ด สาม หกนะคะ เข้าตัวกลับค่ะเพื่อนๆสอง สามท่านไหนที่รูดสองนะคะก็เข้าเนาะอังกฤษค่ะศูนย์ สี่ หกนะคะ ศูนย์ สี่ หกเลขในตารางมีเลขสี่มีเลขหกแต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนเสียดายมากเลยค่ะไม่เข้าเนาะแปด ห้าไม่เข้านะคะเพื่อนวันนี้เราแตกสามตัวด้วยนะคะเราแตกสิงคโปร์ค่ะเพื่อนเรามาดู เลขกำลังวันนะคะของวันที่สองเนาะ มีเลขสี่นะคะเพื่อนเลขหนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สองแล้วก็ศูนย์นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนเด่นแปดและเด่นเจ็ดนะคะ เลขแปดมีแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ดนะคะเลขเจ็ดมีเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะคะแล้วก็เจ็ด ห้าค่ะ ตัวกันเป็นเลขห้านะคะ มีห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปดนะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆหนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่งนะคะ ห้า หนึ่ง และตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนสี่ เจ็ดเนาะเพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะก็ซื้อตามได้เลยนะคะเพื่อนส่วนเลขในตารางที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้เนาะนำไปเล่นได้นะคะมีสองศูนย์ศูนย์สองนะคะที่ต้อมไม่ได้เจาะเนาะสองสี่สี่สองค่ะ หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะเนาะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขแปดรูดเลขเจ็ดนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย